กราบสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านทุกคนค่ะพี่น้องคะอยู่กับช่องสาวฟลุ๊ค พลาญชัยค่ะพี่น้อง คบคนให้เบิ่งหน้าขาวงามอย่าฟ้าวเชื่อบัดบัดเมื่อขมเขียดแค้นสิอุกเอาอังซวง เป็นคำภาษาอีสานค่ะพี่น้องคะเป็นพะหยาภาษาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ วันนี้อยู่กับสาวฟุกคือเก่าสาวฟุกกับพี่น้องคงสิรู้ดีว่า อ่านอะไรเกี่ยวกับอะไรพี่น้องคะ วันนี้ยังมาในข่าวของวงหมอลำคณะเสียงอีสานเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง สามแม่เหล็กนำทัพฤดูกาลใหม่เสียงอีสานแน่นเวทีแน่นอน ขนาดเจ้าภาพกระจองขามปีมาหลายแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะทางด้านหมอลำเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เปิดตัวไปสดสดร้อนๆกับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพหมอลำเสียงอีสานค่ะพี่น้องคะสามแม่เหล็กเสียงอีสานนำทัพฤดูกาลใหม่เสียงอีสานแน่นเวทีแน่นอนกระหึ่มอีกครั้งกับตำนานหมอลำระดับประเทศคณะเสียงอีสานที่เปิดตัวฤดูกาลใหม่ได้อย่างยิ่งใหญ่โดยนำการทัพของห้าแม่เหล็กเสียงอีสานตัวจริงอย่างคุณแม่นกน้อยอุไรพรตำนานที่ยังมีลมหายใจแป้งเสียงอีสานผู้สืบทอดหัวใจของคณะเต็มภาคภูมิและฝนธนสุนทรลูกทุ่งเสียงหวานที่ร่วมแจมเพิ่มพลังแม่เหล็กให้คณะเรตติ้งพุ่งไม่หยุดค่ะพี่น้องคะยอดวิวแต่ละอือหือพี่น้องคะหมอลำเสียงอีสานนี่ถือว่าเป็นหมอลำระดับต้นๆคือคณะหมอลำที่เป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานเป็นแม่ยิ่งผู้แรกของวงการหมอลำเลยกับว่าได้ค่ะกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรไม่เพียงเท่านั้นยังเสริมความบันเทิงเต็มขั้นด้วยดาวตลกเบอร์แรงปอยฝ้ายมาลัยพรและดาวร้ายสายพลังน้องใหม่เมืองชุมแพที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการหมอลำผู้บริหารและทีมงานเสียงอีสานมั่นใจฤดูกาลนี้จัดเต็มทั้งโปรดักชั่นแสงสีเสียงชุดการแสดงและความหลากหลายที่ครองใจแฟนๆทุกเพศทุกวัยงานนี้แฟนหมอลำทั่วประเทศเตรียมเคลียร์ตารางรอได้เลยเพราะเสียงอีสานซีซั่นนี้ไม่มีคำว่าธรรมดาแต่ทำออกมาดีรับรองว่าไม่มีคณะไหนจะปังเท่าคณะหมอลำเสียงอีสานหลังจากหมอลำเสียงอีสานได้คืนชีพค่ะพี่น้องคะกลับมา ดังกระหึ่มอีกครั้งเมื่อตอนอาจารย์เอจักรพัฒน์มาบริหารค่ะพี่น้องคะก็ต้องขออนุญาตอาจารย์เอจักรพัฒน์ด้วยนะคะที่เอ่ยชื่อ สามเม่เหล็กเสียงอีสานค่ะพี่น้องคะอย่าลืมติดตามพี่ปอยฝ้ายมาลัยพร บอสแป้งหมอลำเสียงอีสาน คุณแม่นกน้อยอุไรพร คุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพ แล้วก็นักร้องลูกทุ่งเสียงหวานคือพี่ฝนธนสุนทรค่ะพี่น้อง เปิดงานขึ้นหิ้งคุณการดาบทบาทใหม่ค่ะพี่น้องคะตำนานของน้องใหม่เมืองชุมแพร้ายได้ใจขำได้ฮาคิวงานจองข้ามสี่ปีค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบทบาทระดับตำนาน ที่แฟนหมอลำไม่มีวันลืมสำหรับบทคุณกันดาจากคณะน้องใหม่เมืองชุมแพที่ส่งให้คิวงานของวงแน่นข้ามปียาวเหยียดถึงกว่า สี่ ปี ตอกย้ำความปังของแสดง ที่ลงตัวทั้งฝีมือการรำการแสดงและตีบทอย่างถึงพริกถึงขิงของนักแสดงในบทนี้ คุณกันดาคือตัวร้ายที่ไม่ธรรมดาด้วยความจัดจ้าน ร้ายแบบมีมิติใหม่และที่สำคัญคือแทรกมุกตลกได้อย่างมีชั้นเชิง จนกลายเป็นตัวละครที่คนดูทั้งเกลียดทั้งรักได้ในเวลาเดียวกันสร้างเสียงหัวเราะและความสะใจให้แฟนๆทั่วประเทศในรำเรื่องต่อกรหยาดน้ำตาเมียแต่ง ซึ่งสมัยนั้นสังกัดบริษัท อี วี เอส ค่ะพี่น้องคะทางด้านสาวฟลุ๊ค พลาญชัยที่พระได้เกิดอยู่ด้วยค่ะพี่น้องคะตอนที่มีวงหมอลำน้องใหม่เมืองชุมแพนี่แหละค่ะพี่น้องคะส่วนมากอ่าผู้ที่เกิดก่อนเนาะเพิ่นก็สิรู้จักว่าวงนี้เป็นวงของผู้ใดหัวหน้าทีมงานเป็นผู้ใดเบิ่งจากชื่อคณะก็รู้แล้วค่ะพี่น้องคะน้องใหม่เมืองชุมแพสามารถตีโจทย์ความบันเทิงแบบหมอลำร่วมสมัยได้อย่างลงตัวและบทบาทคุณการดาก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ขึ้นหิ้งตลอดกาลที่ยากจะหาใครมาทดแทนได้จากบทบาทเดียวสู่การสร้างปรากฏการณ์คิวจองยาวล่วงหน้าเป็นปีๆสะท้อนชัดว่าคุณการดาไม่ใช่แค่ตัวร้ายแต่คือตัวจริงในใจแฟนหมอลำทั่วประเทศค่ะพี่น้องคะพี่น้องอาจจะรู้ดีว่าคุณการดานี่คือใคร แล้วรับบทคุณการดาเข้ามาลุ้นกันค่ะพี่น้องคะว่าคณะหมอลำเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะปีนี้รำเรื่องต่อกรอะไร หรือว่าอาจจะเป็นแววๆว่ารำเรื่องต่อกรที่แอดมินได้เว้าออกมานี่แหละค่ะพี่น้องคะหยาดน้ำตาเมียแต่งอาจสิเป็นไปได้ค่ะพี่น้องคะทางด้านแอดมินเนี่ยโอ้โหถือว่า สุดยอดค่ะพี่น้องคะก็ขอให้หมอลำเสียงอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องคะปังแน่นอนค่ะพี่น้องคะ คันขึ้นว่าหมอลำเสียงอีสานบ่มีคำว่าสิบ่ปังค่ะพี่น้อง หมอลำเสียงอีสานคือหมอลำในตำนาน หมอลำที่อยู่คู่แฟนทุกกาลนาน หมอลำที่ไม่มีวันตายคือหมอลำเสียงอีสาน ฟีนิกซ์เสียงอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ฝากแฟนคลับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องสาวฟลุ๊ค พลาญชัยนำเด้อค่ะพี่น้องคะทางด้านสาวฟลุ๊ค พลาญชัยนี่ก็ติดตามหมอลำทุกคณะชื่นชอบทุกๆคนแต่ละบทบาทในทุกๆคนถือว่าเล่นดีกระหึ่มมากๆสำหรับวงหมอลำต่างๆค่ะพี่น้องคะหมอลำโอ้โหปีนี้ถือว่าก่อตั้งหมอลำขึ้นมาหลายแฮงกับวงการหมอลำน้องใหม่ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ๆทางด้านหมอลำโอ้โหพี่น้องคะหลายคณะ ปีนี้อาจจะเป็น ปีแรกเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคะที่มีหมอลำ ตั้งใหม่เยอะขนาดนี้ ปีนี้ตั้งใหม่ประมาณ สามสี่ คณะพุ่นล่ะค่ะพี่น้องคะโอ้โหพากันแยกออกมาตั้งวงหลังจากที่ ได้เงินเก็บเงินออมเงินหลังจากเฮ็ดตามสิเฮ็ดตามความฝันเจ้าของนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ อย่างวงหมอลำเสียงแจ๋วคุณแต้วสุกัญญาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ แล้วก็หมอลำอีกหลายๆคณะค่ะพี่น้องคะที่ตั้งขึ้นใหม่อย่างเช่นหัวหน้าท็อปธนชัยหมอลำเสียงสะกิดใจพี่น้องคะ เอฟ ซี แฟนคลับมากท่านหลายคน ก็อย่าลืมนะคะ ติดหมอลำแต่ละคณะ ต้องไปสัมผัสให้เห็นกับตาตัวเองค่ะพี่น้องว่าหมอลำเป็นยังไง ใครที่ยังไม่เคยไปดูหมอลำไปเบิ่งได้ค่ะพี่น้องคะหน้าฮ้านหน้าเวทีถือว่าเฮ็ดได้ดีแต่ละคณะเปิดฤดูกาลมาเปิดวงออกมาโอ้โหพี่น้องกระหึ่มหางเครื่องเรียนสุรุ่ยสุร่ายเสียงอีสานก็เหมือนกันค่ะพี่น้องคะ เสียงอีสานนี่เป็นหมอลำที่อื้อหือโชว์แต่ละโชว์ไม่มีการพลาดอ่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องคะทางด้านแอดมินขออนุญาตลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ